สวัสดีค่ะ นักเรียนที่รักทุกคนในสัปดาห์นี้เนี่ยเรามาเรียนเรื่องการเขียนนะคะ โดยเฉพาะการเขียนคำศัพท์ นักเรียนทราบไหมคะว่าจริงๆแล้วการอ่านกับการเขียนเนี่ยไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้นะคะ เพราะว่านักเรียนต้องรู้จักการอ่านแบบสะกดคำรู้ที่มาที่ไปของคำศัพท์ก่อน นักเรียนถึงจะสามารถเขียนคำศัพท์ได้ถูกต้องนะคะ มีนักเรียนบางคนเนี่ยใช้หลักในการจำคำศัพท์ทั้งคำเพื่อมาสอบนะคะ ในหลักการจำคำศัพท์เนี่ยสามารถที่จะทำได้ในขณะที่นักเรียนยังอยู่ในวัยเด็กนะคะ คือคำศัพท์ไม่มีความซับซ้อนหรือว่ายุ่งยากก็สามารถที่จะจำได้ แต่เมื่อนักเรียนเติบโตขึ้นเนี่ยคำศัพท์ในหลักภาษาก็จะซับซ้อนยากขึ้น เพราะฉะนั้นหลักของการจำคำศัพท์มาสอบ ครูจึงไม่อยากให้นักเรียนทำในแบบนั้นค่ะ เพราะว่าในอนาคตขึ้นไปเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะเขียนภาษาไทยได้อย่างถูกต้องชัดเจนค่ะ นักเรียนคะ จุดประสงค์ของการที่เรามาเรียนรู้การเขียนคำศัพท์เนี่ยก็เพื่อให้นักเรียนสามารถนำพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ และตัวสะกดมาผสมเป็นคำศัพท์ได้ถูกต้องนะคะ นอกจากนี้ยังเพิ่มเรื่องของทักษะทางด้านของการอ่านและการเขียนนะคะสำหรับนักเรียนที่โตแล้วนอกจากจะเขียนคำศัพท์ได้นักเรียนควรจะรู้ความหมายของคำศัพท์ที่เขียนด้วยนะคะ สำหรับในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ ครูจะสอนให้นักเรียนดูว่าการแยกคำศัพท์ แยกช่องพยัญชนะสระวรรณยุกต์ แล้วก็มารวมเป็นคำศัพท์เนี่ยเราทำอย่างไรนะคะ ค่ะ นักเรียนเกรด 4 นะคะคำศัพท์ที่เราจะสอบนะคะ ก็คือคำว่าประดิษฐ์ นักเรียนอ่านตามไปด้วยนะ พลิกแพลง สมาธิ อวกาศ เป่ายิงฉุบ สมดุล สนทนา อดีต กาบหมาก และคำสุดท้าย ต้นปาล์มนะคะ ลองมาดูคำแรกก่อนนักเรียนเขียนคำว่าประดิษฐ์ ประดิษฐ์ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ป รออะประ นะ ปรออะประ ถ้าเราเขียนคำอ่านนะ ปลออะประก็คืออ่านอย่างไร เขียนแบบนั้นนะคะ ดออิ ดอดิด ใช่ไหม ถ้าเขียนคำอ่านก็จะเป็นดออิดอดิด เพราะว่า มันออกเสียงเหมือนดอเด็กนั่นแหละ เพราะตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของมาตรา ตัวสะกดแม่กดใช่ไหมคะ แม่กดก็มีคำที่ ออกเสียงได้เยอะมากเลยออกแทนตัวดอเด็ก เช่นอะไร จอจานชอช้าง ดอชฎา สอฤาษี สอศาลาตอเต่าพวกเนี้ยก็คือเป็นมาตราตัวสะกดที่อยู่ในแม่กด นะ เพราะฉะนั้นคำว่าประดิษฐ์เขาใช้เป็น สอฤาษีนะคะ ส่วนนักเรียนดูถอสันฐานเนี่ย มันไม่ออกเสียงเพราะว่ามีตัว การันกำกับเสียงไงไม่ต้องออกเสียงใช่ไหมคะ ถอสันฐานไม่ออกเสียงนะก็อ่านแค่ว่าประดิษฐ์แล้วเราก็ฝึกเขียนเลย เวลาฝึกเขียนก็อ่านไปด้วย ปรอะประดออี ตรงนี้ก็คือนักเรียนต้องจำแล้วล่ะ ว่า เวลาที่เขียนเนี่ยดออีสอ ฤาษี ถอสันฐานแล้วก็ ตัวกลันกำกับเสียงนะไม่ออกเสียงนะคะอันไหนที่มีตัวกลันเราไม่ออกเสียง แล้วก็ฝึกเขียนให้ รู้สึกคุ้นเคย นะคะแล้วก็อ่านไปด้วย ประดิษฐ์ นักเรียนก็เขียนไปเลยประมาณ3คำ หรือ5คำตามที่เราเขียนถูก แล้วนะคะแล้วก็ถึงจะหยุด แล้วก็เขียนไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะจำได้ว่าคำว่าประดิษฐ์เนี่ย ใช้ตัวอะไรบ้าง ต่อไปลองมาดูคำว่าพลิกแพลงเนาะ คำว่าพลิกแพลง พอรออี กอพลิก พอลอ แองอแพลงพลิกแพลง พลิกแพลงเวลาที่เราเป็นคำอ่านก็เขียนอย่างนี้เลยเนาะ พลิกแพลง มาดูนะว่า ถ้าเราแยกออกมามันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง นะพอ ลอ อีพอลอนี้ถือว่าเป็น พยัญชนะต้นนะ รวมกับสระอิเข้าไปพอลออิกอเป็นอะไร กอไก่เป็นตัวสะกดค่ะ กอไก่เป็นตัวสะกด นะกอไก่เป็นตัวสะกดพอลออีกอพลิกแล้วก็คำว่าแพลง พอลอ สระ แอ และ งองูเป็นตัว สะกด ก็จะได้คำว่าพลิกแพลง นะ ก็ฝึกเขียนไป พลิก พอรออีกกอพลิก พอรอแองอ แพลง พลิกแพลง ก็ฝึกเขียนไปเรื่อยๆนะ จนกว่านักเรียนจะเขียนได้อ่านไปด้วยเขียนไปด้วยนะคะ พอรอแองอแพลงพลิกแพลง ต่อไปนักเรียนมาดู คำนี้นะ คำว่า เป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ เป่า ปอเอาเป่าไม่เอกเป่า ยออี งอยิง ฉอ อุ บอฉุบเป่ายิงฉุบก็มาจาก ตรงเลยนะเป่า ยิง แล้วก็ ฉุบชอชิงนะ ถ้าชอช้างมันก็จะออกอีกเสียงหนึ่งใช่ไหม อันนี้บางทีแบบเวลา ที่อ่านนี่ก็ชอบสับสนนะ ถ้าชอช้างเราจะอ่านว่าอะไรชออุบอชุบ อันนี้ชอชิงชออุบอฉุบเห็นไหม ออกเสียงไม่เหมือนกันนะ คำนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ ปอปา กับสระเอา แล้วก็มีตัวอะไร อันนี้เรียกว่าอะไรลูกไม้เอกนี่เรียกว่าวรรณยุกต์นะคะ ไม้เอกเราเรียกว่าวรรณยุกต์ กำกับเสียง ปอเอาเปาเปาใช่ไหมไม้เอกเป่า ต่อไปคำว่ายิงก็ ยอ อิ งอ ยิง ยออิงอยิงนะชอ อุ บอ ฉุบ ก็จะได้ละเป่ายิงฉุบเราก็มาฝึกเขียน ปอเอาเป่าไม่เอกเป่า ยออิ งอยิง ชออุ บอ ฉุบเป่ายิงฉุบนะคะก็ฝึกเขียนไปแล้วก็อ่านไปด้วย ปอเอาเป่าไม่เอกเป่า ยออีงอ ยิง ชออุ บอ ฉุบ เป่ายิงฉุบนักเรียนก็ฝึกเขียนจนกว่านักเรียนจะคล่องนะคะ ครูจะยกตัวอย่างให้ดูอีกคำหนึ่งนะ คำว่า ต้นปาล์มมาดูคำว่าต้นปาล์ม คำว่าต้น ปาล์ม คำนี้พิเศษตรงไหน พิเศษตรงตัวการันเนี่ย มันไม่ได้อยู่ท้ายสุดนะ เห็นไหม มาอยู่ขั้นไม่เหมือนตัวนี้ มาดูที่ตัวนี้เห็นไหมลูก ตัวนี้ตัวการันมันอยู่ท้ายใช่ไหมคะปกติที่เราเห็นทั่วไปตัวการันเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว มันจะอยู่ทางท้ายเสมอแต่ว่าต้นปาล์มนี่คือกรณีพิเศษนะอันนี้เราต้องจำนะคะ แล้วมันก็ไม่ออกเสียงลอลิงด้วยใช่ไหม เนี่ยพอ เราอ่านงี้ ต้น แล้วก็ปออามอปาล์มถูกไหม คำอ่านก็คือเราอ่านอย่างไรเราก็เขียนอย่างนั้นแหละ ต้นปาล์มคำว่าต้นมาจากอะไร มาจากตอ โอ ตอเต่าสระโอตอโอ นอ ตนถ้าตอโอนอตนนี่อันนี้คือตัวสะกด พอมีตัวสะกด แล้วมันจะลดรูป ไม่โท ต้น นะตอโอนอตนไม่โทต้น เมื่อมีตัวสะกดก็คือนอหนูก็เป็นสระโอลดรูปไปนะคะ ไม่โทนี้ก็คือวรรณยุกต์กำกับเสียงตอโอนอตน ไม่โทเป็นต้นเสียงก็จะสูงขึ้นเห็นไหม ต้นปาล์ม ทีนี้คำว่าปาล์มมันก็ ธรรมดาเลยนะปออามอปาล์มเนี่ยแต่สิ่งที่นักเรียนต้องจำก็คืออะไร จะไปเขียนปออามอปาล์มก็ผิดสิไม่ได้คะแนนใช่ไหม จำไว้ ว่ามีลอลิงแล้วก็ มอม้า นะลอลิงก่อน ตัวการันกำกับ ตัวการันหรือว่าเครื่องหมาย ทัณฑฆาตเนี่ยมันไม่ออกเสียงนะ ไม่ออกเสียงอ่ะทีนี้ ทำยังไงถึงจะจำได้นักเรียนก็เขียนสัก3 ครั้ง 4 ครั้งเขียนให้จำได้อ่ะเขียน ต้นปาล์มตอโอนอตนไม่โทต้น ปออาอย่าลืมลอลิงนะ ปออามอปาล์ม นักเรียนก็เขียนไปอีกก็จะได้จำได้นะคะก็นักเรียนอาจจะ แบ่ง แบ่งการอ่านการเขียนนะทีละ5คำก็ได้ สมมุติว่าวันจันทร์เอา5คำแรกก่อน ประดิษฐ์ พลิกแพลง สมาธิ อวกาศ เป่ายิงฉุบเราฝึก 5คำนี้ให้คล่องก่อน พอมาวันอังคารปุ๊บ มาอีก5คำ สมดุล สนทนา อดีต กาบหมาก ต้นปาล์มนะ5คำนี้เรามาฝึกวันอังคารไหม ได้หรือยัง ถ้ายังไม่ได้ก็ยังมีเวลานะ ครูให้เวลาตั้ง3วันน่ะ พุธ พฤหัส แล้วก็ศุกร์นะคะ นักเรียนจะสอบวันไหนก็ได้ แต่ขอให้สอบครั้งเดียวนะลูก สอบแค่ครั้งเดียวแล้วก็ ถ่ายรูป ข้างหน้า หลังจากที่นักเรียนรู้จักหลักในการอ่านเขียนแล้วก็ขอให้นักเรียนเนี่ยมีความพยายามและความตั้งใจในการฝึกฝนนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ